สวัสดีค่ะ วันนี้มาที่จุดชมวิว บนเกาะช้างใต้กันนะคะ พาชมวิวยามเย็น แล้วก็บรรยากาศหาดทรายยามเช้า ที่เกาะช้างใต้ จังหวัดตราดกันนะคะ เพื่อนๆอาจจะได้ชม หาดทราย ที่เกาะช้าง ทางด้านใต้ มาในคลิปที่แล้วนะคะ แต่ก็จะเก็บภาพ สวยๆงามๆบรรยากาศ น่าไปเที่ยวค่ะ มาให้เพื่อนๆได้ชมกันอีก เป็นบรรยากาศ ช่วงเช้าที่พระอาทิตย์ เริ่มขึ้นจากท้องทะเล แล้วก็สาดส่องแสง ลงมาในพื้นน้ำทะเลนะคะ อยู่กับทะเลทำให้เราจิตใจ สดชื่น กว้างขวาง เหมือนกับท้องทะเลเลยค่ะ ประเทศไทยเรามีทะเลมากมายหลายที่หลายจังหวัดที่สวยงามนะคะ กลับมาเมืองไทย ไม่ได้ไปทะเลไม่ได้แล้วค่ะ ไม่ว่าจะทะเลทางใต้ ทางตะวันออก และทาง ภาคต่างๆของประเทศไทยนะคะ แต่คลิปนี้พาเพื่อนๆชมหาดทรายท้องทะเลที่สวยงาม แบบธรรมชาติ ที่เกาะช้าง ใต้นะคะ ยังมีความเป็นธรรมชาติ อยู่อีกมากมายเลยค่ะ ท้องฟ้า หลังพระอาทิตย์ขึ้นจากท้องทะเลยามเช้า ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ น้ำทะเลสีสวยใส ต้นไม้สีเขียวชอุ่ม ร่มรื่นร่มเย็น อยู่กับน้ำทะเลทีไร เราก็จะมีความสุข มากมายนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆรอชมพระอาทิตย์ใกล้จะ ลาลับท้องฟ้า ลาลับน้ำทะเล เป็นพระอาทิตย์ที่กำลัง จะลับขอบฟ้าไปนะคะ ประมาณเป็นจุดชมวิวค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นประมาณห้าโมงเย็นนะคะ ของวันที่มาเก็บภาพ พระอาทิตย์จะลาไปจาก ท้องฟ้านะคะ เป็นภาพที่สวยงามมากค่ะ หวังว่าเพื่อนๆทุกคน ที่ได้เข้ามาชม หาดทรายที่เกาะทะเล เกาะช้าง ฝั่งใต้แล้วก็ ในยามเช้าแล้วก็ รอ ชมพระอาทิตย์จะลาขอบฟ้ากันในช่วงเย็นๆ สีน้ำทะเลก็จะสวยสดชื่นแจ่มใส ถึงจะเป็นยาม เย็นแล้วนะคะ พระอาทิตย์ก็จะลาพวกเราไปก่อน พรุ่งนี้เช้า ก็จะขึ้นมาทักทายกับพวกเราอีกค่ะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุข กับท้องทะเลและพระอาทิตย์ ยามเช้าและยามเย็น จากเกาะช้าง ใต้จังหวัดตราดนะคะ ขอบคุณและสวัสดีเพื่อนๆค่ะ ที่เข้ามารับชม ท้องทะเลฝั่งตะวันออกของประเทศไทยเรานะคะ เพื่อนๆคงมีความสุขที่ได้ชม พระอาทิตย์ขึ้นในยามเช้า แล้วพระอาทิตย์ที่จะลาจากพวกเราไปในยามเย็นนะคะ สวัสดีค่ะ